สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี line ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ เรามาชมรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับพี่ รุ่นหนึ่งร้อยหนึ่งปีบารมีพระพิจิตรนะครับพี่ดูนะครับพี่ เลขโค้ดเจ็ดห้าเจ็ดนะพี่ดูนะครับพี่ เป็นเนื้ออัปปาก้าพี่องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าสวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมเลยนะครับพี่ รายการนี้เอาไปห้าร้อยพร้อมส่งนะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ สวยมากเลยนะพี่ ในกลุ่มน่าจะมีเจ็ดแปดร้อยนะครับพี่ในกลุ่มหลวงพ่อเงินนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่เหรียญหัวโตปีสองพันห้าร้อยนะพี่ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ ได้มาเมื่อเช้านี้เลยนะพี่ดูนะครับพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูตัวหนังสือนะพี่คมชัดเลยนะพี่ดูนะครับ ตากลมๆเลยนะพี่ ดูด้านหลังนะครับ รายการนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่เอาไปเก้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะพี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะพี่ดูนะครับ เหรียญท่านหนาเลยพี่ดูนะครับพี่ ดูนะพี่ หัวแหวนมีเนื้อเกินนะพี่คงซาลโอนะพี่ปิ้นนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่มีจานด้วยนะครับ ดูนะพี่เหรียญนี้มีจานด้วยนะครับ พี่หูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับดูครับพี่ รายการนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยบาท รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญหนาๆเลยนะพี่ดูนะครับพี่เหรียญหนาๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะหนามากนะครับพี่ แต่ก็ไม่มากจนเกินไปนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเป็นธรรมชาติเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาท รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะพี่ อันนี้เป็นอ่า รุ่นปืนแตกนะพี่เป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกพิมพ์เสียนโตนะพี่ สวยเดิมนะพี่พิมพ์นี้เป็นเสียนโตนิยมสุดนะพี่ดูนะครับ สวยมากเลยพี่เก่าๆเลยนะครับพี่ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงพ่อทวดนะพี่ตัวทอหลังหนังสือนะพี่ดูนะครับพี่หลังหนังสือมีเสาอากาศด้วยนะครับ ดูพี่ เสาอากาศคมๆดูเส้นรัศมีนะพี่คมๆเลยนะครับ ดูพี่ตัวทอนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเป็นธรรมชาติเลยนะพี่ดูนะครับ เสาอากาศนะพี่ไม่ต้องตีกล้องเลยนะครับพี่เห็นไหมครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะพี่ อันนี้เป็นปกโพนะพี่ดูนะพี่ สวยเดิมเก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่ อันนี้เป็นกรอบปิดหลังนะครับพี่ ดูนะพี่เก่าๆสวยๆน้ำเดิมเลยนะพี่ดูนะพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยนะครับ เอาไปแปดร้อยนะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ เป็นเหรียญหูในตัวนะครับพี่ มีจานด้วยนะครับ ดูพี่มีจานด้วยนะครับ ดูด้านหน้านะพี่ ดูพี่สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้เอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ รายการต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะพี่ เป็นรุ่นแรกพิมพ์หน้าลิงนะครับ ดูนะพี่ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกครับพี่ เอามีจานด้วยนะพี่ ผมยังไม่ได้ดูเลยนะพี่ ดูนะครับ มีจานด้วยนะครับ นี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยหน้าลิงรุ่นแรกนะพี่หุ่นหลังก็มีจานนะพี่ดูนะครับ โอ้ผมเพิ่งจะเห็นนะพี่ ยังไม่ได้ส่งดูเลยนะครับ แล้วก้นก็มีนะพี่ พี่มีจานทั้งก้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะพี่ เอาไป หนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาทรูปหล่อหน้าลิงนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับพระอาจารย์พรหมนะพี่รุ่นแรกนะครับ ดูนะพี่ หน้าตาสวยเดิมเลยนะพี่ ดูนะครับ เหรียญนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะครับเอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ วัดดอนยายหอมนะพี่หลวงพ่อเงินปีศูนย์หกนะครับ ดูนะพี่ รายการนี้เอาไป หกร้อยบาทนะพี่หกร้อยบาทนะครับพี่ เหรียญได้สวยเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ดูนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ โหสวยมากนะพี่ รูปหล่อนี้ สวยนะพี่ เหมือนเนื้อทองระฆังเลยนะพี่น่าจะใช่ไหมพี่ ดูนะพี่ตอกโคตรระฆังนะพี่ดูนะครับ ตัวปาดเหมือนหนึ่งห้าบางคานเลยนะพี่ ตัวปาดก้นนะครับ ไปหนึ่งพันบาทนะพี่โหสวยแชมป์เนื้อฉ่ำดีจังเลยนะพี่ดูนะครับ สวย สวยมากเลยนะพี่ รายการต่อมานะครับอันนี้เป็นเหรียญ อ่าหลวงพ่อกวยเนื้อทองฝาบาทนะพี่ดูนะครับ หัวแหวนเนื้อเกินคมชัดเลยพี่ดูนะครับ วงสัตว์โอนะเป็นปิ้นเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญนี้ไม่มีจานนะพี่ดูนะครับ สวยมากเลยพี่เป็น หลวงพ่อกวยเนื้อทองฝาบาทนะครับ ดูนะพี่ ห่วงเป็นปิ้นเลยนะพี่หูห่วงเป็นปิ้นเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่นี่ได้หลวงพ่อคูณอันนี้มีจานด้วยนะพี่ เพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับ ดูนะพี่มีจานด้วยนะครับ มีตอกโค้ดนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ ดูเส้นนะพี่เส้นวิ่งนะพี่ไม่ต้องตีกล้องก็เห็นนะครับ ดูด้านหลังนะพี่ รุ่นสร้างบารมีนะครับปีหนึ่งเก้านะครับ ดูนะพี่รุ่นสร้างบารมีนะครับ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับพี่อำเภอด่านขุนทดนะพี่ดูนะครับพี่ นครราชสีมานะครับ รายการต่อมานะครับ อ่ารายการนี้เป็น ไอ้ล็อกเก็ตนะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยนะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่ดูนะครับ เป็นกระดาษหนังไก่พี่ดูนะครับโดนไฟจะแวบแวบแวบนะพี่ดูนะครับแต่ก็ดูตรงๆนะพี่ก็จะ แจ่มเหมือนนะ กระดาษธรรมดานะพี่แต่ถ้าตะแคงหาไฟนะพี่เห็นไหมครับพี่ จะเป็นแสงแวบๆเลยนะพี่เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่กระดาษเมื่อก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นอ่า เหรียญพระอาจารย์ขันนะพี่ดูนะครับพี่ โอ้ดูนะพี่ เมื่อเช้าลุงแกจะไม่ให้นะพี่ดูนะพี่ ลุงก็เก็บไว้อย่างดีเลยนะพี่ดูนะครับ เหรียญพระอาจารย์ขันวัดนกกระจาบนะพี่ดูนะพี่เหรียญหูเชื่อมนะพี่ สวยเดิมเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะพี่ปีสองหนึ่งหลังหนุมานนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ ดูตัวตัดนะพี่ตัวตัดเห็นไหมครับ เหรียญสวยเดิมเลยพี่ดูเม็ดผดแล้วก็ขีดเหมือนเข็มฉีดยาแขนหลวงพ่อนะครับ ดูเส้นนะพี่คมๆเลยนะครับ นะครับมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ เอาไปหนึ่งพันบาทพี่เอาไปหนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็น อ่าพระผงนะพี่พระผงตำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่ ดูนะพี่ พ่อฤาษีลิงดำนะพี่เป็นพระเนื้อผงคำข้าวนะพี่ดูนะพี่ ผมไม่ทราบว่าเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะพี่ดูนะพี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ เอาไปเท่าไหร่ดีหกร้อยนะพี่เอาไปหกร้อยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นอ่า พระพุทธ ปีสองพันห้าร้อยนะพี่ดูนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมพี่พิมพ์นี้มีเข็มด้วยนะพี่โอ้ยทันโดด ดูนะครับ มีเข็มอยู่ข้างล่างด้วยนะครับเห็นไหมครับ ดูนะพี่ ดูนะครับพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ดูเส้นนะพี่เส้นรัศมีนะพี่ดูนะครับพี่ วิ่งเต็มเลยนะพี่ดูนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับพี่ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เอาไปสี่ร้อยนะพี่เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูพี่น่าจะเป็นพิมพ์ เอ นะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท รายการต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะพี่ ทรงเหรียญอาร์มนะพี่ดูครับมีหูของนะพี่ดูพระพรหมสี่หน้านะพี่ดูครับพี่ อันนี้ผมไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะพี่ว่าเป็นของพ่ออะไรตอก โค้ดตรงนี้ด้วยนะพี่ดูนะครับพี่ ดูพี่พี่ไทยรู้คนไหนรู้ที่ทักมาเลยพี่เอาหกร้อยพอนะพี่ เอาหกร้อยพอนะพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญ อ่าหลวงพ่ออี่พี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออี่นะครับดูนะพี่ ขอบกระบอกห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ เหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่ วันนี้สภาพใช้เลยพี่เลื่อมเลยนะครับ ดูพี่ พระครูอะไรนะพี่อินไหมพี่พระครูอินนะพี่ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ ก็ไม่บ้างนะพี่ก็เยอะอยู่ <laughs> นี่เพียงพอเห็นพศนะพี่สองสี่เจ็ดสามนะพี่ดูนะครับพี่ถ้าดูอย่างนี้มองไม่เห็นพศเลยนะพี่ ต้องตีกล้องนะพี่ดูนะครับ ปีลึกอยู่นะพี่ โหเรียบหมดแล้วพี่เป็น ขอบกระบอกเลยพี่น่าจะเป็นข้างเลื่อยนะพี่รุ่นเนี้ย ดูความเรียบนะพี่ เป็นสภาพใช้นะพี่เอาไป เท่าไหร่ดีเอาไป ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท รายการต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ ดูนะพี่เป็นขอบกระบอกนะพี่ขอบเรียบๆนะพี่ดูนะครับ ห่วงเชื่อมนะพี่ดูนะครับ หลวงปู่สุขปีสองสี่หกหกนะครับพี่ดูนะครับ เนื้อหาเก่าอยู่นะพี่เอาไปแปดร้อยนะครับเอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่โอ้โหดู จับจนเลื่อมนะพี่ดูนะครับ รอยเจ้าของก็จับจนเลื่อมเลยพี่พศสองสี่ หกเก้านะพี่หลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูนะครับ เลื่อมเลยพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรปีสองสี่ หกศูนย์นะพี่ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมเลยพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะครับเอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญอ่ะ หลวงพ่อฉุยนะพี่ดูนะเป็นเหรียญ ขอบกระบอกห่วงเชื่อมนะพี่ดูนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ได้มาแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่ดูนะพี่สภาพนี้เลยพี่ ได้มาสภาพนี้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่า เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ดูนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ขี้ผงนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญขอบกระบอกนะพี่ห่วงเชื่อมนะครับพศสองสี่แปดสองนะพี่ดูครับบล็อกดอกจันแตกด้วยนะพี่ดูครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทรายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดวางช้างให้เป็นเขาเรียกว่าเม็ดแตงนะพี่ หลวงพ่อทวดหลังหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงเป็นเนื้อปากก้านะพี่เนื้อปากก้า บล็อกนิยมเลยพี่ดูนะครับนอขีดยาวนะพี่ ด้านหน้าจะหูขีดนะพี่เอาไป หกร้อยนะพี่เอาไปหกร้อยนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอ่าขุนแผนเคลือบนะพี่วัดใหญ่นะพี่ ชัยมงคลอยุธยานะพี่ดูนะครับพี่ แตกรายงานแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับพี่ ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทรายการต่อมานะครับ รายการนี้เป็นอ่า พระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพี่ดูนะครับพี่ พิมพ์หูกระต่ายนะพี่ดูนะครับ พิมพ์หูกระต่ายนะครับ เอาไป แปดร้อยนะพี่เอาไปแปดร้อยนะพี่มีจานรอบเลยนะพี่ รายการต่อมาเป็นพระรอดนะพี่พระรอดลำพูนนะพี่ดูนะครับ เส้นน้ำตกสวยๆเก่าๆเลยพี่ดูครับสภาพ เก่าเก็บนะพี่สภาพเก่าเก็บนะครับดูนะพี่ มีเม็ดแร่มวลสารด้วยนะพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่เอาไปแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบครับดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่เอาไป แปดร้อยนะพี่เอาไปแปดร้อยนะครับ รายการต่อมาเป็นพระกีบบัวนะพี่หลวงปู่โต๊ะนะพี่เป็นไอ้ใบโพนะพี่ขอโทษทีพี่เป็นใบโพเล็กนะพี่ดูนะครับพี่สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ พระ ใบโพเล็กนะพี่หลวง ปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นอา หลวงพ่อทองสุขนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่ เนื้อจะออกไปทางสำริดนะพี่สำริดแดงหรือ เป็นเนื้อนวะนะพี่ดูนะพี่ ดูนะพี่เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่เอาไปเก้าร้อยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะพี่ อันนี้เขาเรียกว่าเปตงนะพี่รุ่นเปตงเลขสามสามแปดนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากเลยพี่ดูนะพี่เป็น เนื้อนวะโลหะนะพี่เป็นเนื้อนวะโลหะเอาไปหนึ่งพันบาทนะพี่เนื้อนวะ นะครับ รายการต่อมาเป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะพี่ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะพี่ ดูนะครับสวยเดิมเลยนะครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาเป็นซุ้มกอนะพี่อันนี้เลี่ยมเงินนะพี่งานแกะมือนะพี่หนาๆนะพี่ดูเลี่ยมอย่างหนาพี่ ต้องมีเจ็ดแปดร้อยนะพี่เลี่ยมนะครับดูนะครับพี่ งานแกะมือนะพี่สมัยก่อนเขาจะแกะไม่สวยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เป็นพระซุ้มกอนะพี่พิมพ์ขนมเปี๊ยะนี่ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับพี่ เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมานะพี่รายการนี้จะเป็นอ่า หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับพี่ดูนะครับพี่ปีหนึ่งสองนะครับ ดูนะพี่ มีจานซ้ายขวาเลยนะครับ ดูพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ มีจานนะพี่ดูนะครับมีจานด้วยนะพี่ ดูด้านหลังนะครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูพี่สวยเดิมมากเลยนะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่แปดร้อยบาทนะพี่รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่า พระกล่องนะพี่ดูนะพี่เป็นอ่า สมเด็จจิตรลดานะพี่ดูนะพี่ เป็นสมเด็จจิตรลดานะพี่ นะพี่กล่องแบบนี้เลยพี่เก่าๆเลยพี่เป็น ไหมพรมนะพี่ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะพี่เอาไป แปดร้อยบาทนะพี่พร้อมกล่องเลยนะครับพี่รายการต่อมานะครับ รายการนี้จะเป็นอ่ะ สมเด็จปกโพนะพี่หลังพระแม่ธรณีนะพี่ เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะพี่น่าจะเป็นปีหนึ่งสามนะพี่ดูนะพี่ ดูนะพี่สวยเดิมเลยพี่เป็นโพเก้าใบนะพี่เป็นโพเก้าใบนะครับ สวยๆน้ำเดิมไม่เอาไป เท่าไหร่ดี เจ็ดร้อยนะพี่เอาไปเจ็ดร้อยนะครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมวัดนหารไร่นะพี่เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมนะครับ ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ดูพี่เหรียญสวยเดิมเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เอาไป หนึ่งพันบาทนะพี่หนึ่งพันบาทนะครับ รายการต่อมานะครับพี่เป็นรายการสุดท้ายนะพี่ อันนี้เป็นอ่า รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่ดูนะพี่ เป็นแบบนี้นะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สมสมสวยมากเลยพี่ดูครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูพี่เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ สวยเดิมเลยนะครับ รายการนี้เอาไป เก้าร้อยบาทนะพี่เอาไปเก้าร้อยบาทนะพี่ วันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่พี่ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ หรือทัก ไอ ดี ไลน์กับเบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยพี่ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า นะครับ วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ